โอมชานติ oh, วันนี้วันที่สองเดือนสิงหาคมปี2023เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาทได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้ตื่นขึ้นมาในชั่วโมงเช้าตรู่ของน้ำทิกและนั่งอยู่ในสมาธิคิดฉันนั้นเป็นดวงวิญญาณและบาบาทของฉันคือนายของสวน ท่านนั้นคือคนภายเรือและฉันก็เป็นลูกของท่านจงมาเป็นนายแล้วตรึกตรองอัญ,ญมณีแห่งความรู้คำถามของเมอรีในวันนี้ประเด็นใดที่ให้ความสำคัญโดยโลกข้างนอกและก็อย่างโดยบาบาด,ด้วยคำตอบนั่นก็คือการบริจาคลูกลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและมีความการุณาต่อทุกๆคน จงให้ความบริจาคอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายกับทุกๆคนการบริจาคจะได้รับคำสรรเสริญอย่างใหญ่ยิ่งชื่อของเขาจะถูกกล่าวไว้ในหนังสือพิมพ์ลูกกยังจะต้องบริจาคให้กับคนอื่นๆนั่นก็คือลูกจะต้องสอนสมาธิให้กับพวกเขาชาละของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ตื่นขึ้นมาในชั่วโมงเช้าตรู่ของน้ำทิพย์ตรึกตรองความรู้ในขณะที่นั่งอยู่ในการจดจำจดจำทรัา์แห่งความรู้เช่นเดียวกับผู้ประทานแห่งความรู้จุดที่สองให้อยู่ในความทราบซึ้งของพระเจ้า,าในขณะที่ลูกนั้นทำงานรับใช้ แสดงให้ทุกทุกคนเห็นหนทางที่ง่ายได้ที่จะทำสมาธิให้คงอยู่อย่างกลมกลืนกันโดยการทำตามคำสั่งเดียวพรของวัดดดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวของการบรรลุผลทั้งหมดและให้ประสบการณ์ความสงบและพลังกับทุกๆุกคน และด้วยกระแสของความสุขทางจิตวิญญาณขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวของการบรรลุผลทั้งหมดแล้วจงให้ประสบการณ์ของความสงบและพลังกับทุกๆคนและด้วยกระแสความสุขทางจิตวิญญาณ กระแสะความสุขทางจิตวิญญาณบนใบหน้าของลูกๆผู้ที่ได้รับก,การเติมเต็มด้วยการบรรลุผลของพระเจ้าและผู้ที่เป็นตัวของการบรรลุผลทั้งหมดจะไปถึงดวงยญาณทั้งหลายผู้ที่ยังมีประสบการณ์ของความสงบและพลังดังเช่นที่ต้นไม้นั้นเต็มไปด้วยผลด้วยความเยือกเย็นในร่มเงาของมันให้ความเยือกเย็นกับผู้คนได้ และพวกเขาก็มีความสุขในทำนองเดียวกันกระแสแห่งความสุขของลูกด้วยล่มเงาของการบรรลุผลของลูกจงให้ประสบการณ์ความสงบและพลังกับร่างกายและก็จิตใจคติพจน์ในวันนี้ผู้ที่เป็นตัวของการจดจำนั้นจะมีประสบการณ์ของเหตุการณ์ที่ยากลำบากเป็นเหมือนกับเกม ผู้ที่เป็นตัวของการจดจำจะมีประสบการณ์กับเหตุการณ์ที่ยากลำบากนั้นเป็นเหมือนกับเกณฑ์อัตชารติค่ะอัตชาร์ติ